คนเกิดปีนักษัตรชวดปีหนูเป็นนักษัตรพลังธาตุน้ำ เดือนกุมภาพันธ์ 2568 เป็นเดือนขาลพลังไม้ธาตุดิน ส่งผลทำให้ในเดือนนี้ คนปีชวดอยู่ในภาวะที่ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนรอบข้าง มีงานที่ต้องทำต้องดูแลมากขึ้น เป็นช่วงที่ต้องเหน็ดเหนื่อยกับหน้าที่การงาน อาจมีเพื่อนฝูงคนรอบข้าง นำเรื่องเดือดร้อนมาให้แก้ไข โดยเฉพาะคนปีชวดที่เกิดปีพ.ศ. 2539 จะช่วยใครต้องระวัง ดูเรื่องราวให้ดี ฟังความให้รอบด้าน และอย่าหักโหมงานหนัก และคนปีชวดที่เกิดปีพ.ศ. 2515 ต้องระวังเรื่องการรับผิดแทนคนอื่น และปัญหาเรื่องสุขภาพ ส่วนคนที่เกิดปีชวดทุกรอบอายุ ต้องระวังเรื่องการใช้เงิน การถูกหยิบยืมเงิน ในเดือนนี้ไม่ควรลงทุน และอาจมีความยุ่งยากที่คนอื่นนำเรื่องเดือดร้อนมาให้บ้าง แต่ไม่มากเท่ากับคนที่เกิดปีชวดในสองรอบอายุข้างต้น ด้านการงาน มีงานให้แก้ไข รับผิดชอบมากขึ้น ต้องทำงานแทนคนอื่น หากค้าขายดูแลลูกค้าให้ดี โดยเฉพาะงานเอกสารและการจัดส่ง ด้านการเงินควรระวังการใช้การจ่าย ด้านความรัก ควรพูดคุยกันด้วยเหตุผล อย่าคิดมากไปเอง ด้านสุขภาพ ควรดูแลสุขภาพให้ดี มีเกณฑ์เจ็บป่วย แนะนำคนปีชวด ให้สวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุโลหะ เพื่อเสริมพลังธาตุน้ำ ซึ่งเป็นพลังธาตุประจำตัว จะช่วยเกื้อกูลทำให้คนปีชวดผ่านพ้นอุปสรรค และมีความโชคดีขึ้น